ไงบ้าง
สนุกมากครับผมก็เป็นน่าจะเป็นอีก รันเวย์หนึ่งที่เราได้มาเดินแล้วแบบสนุกมาก
ใช่เพราะว่าแต่ละแบบว่าแต่ละล็อตมันจะมี
ใช่ครับ
character ของมันด้วยใช่
ใช่
ใช่ไหมเขาจะมีใช่ Morning Rush
ใช่
ใช่ใช่ก็จะมี character แบบรีบไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยแบบ
รีบ
รีบลงจาก
เร่งด่วน
รถไฟ
แล้วรันเวย์แบบอลังการมากมี
เวลาเร่ง
ATLAS เต้นอยู่บนหัวอะไร
ใช่สวยมาก
ตอนนี้ PERSES ชิงกับแคทวอล์กยังคะ
ล่าสุด
เฮ้ย
บอสครับ
ยังเป็นมือใหม่อยู่เลยครับ
มาได้อีกนะครับจะได้ชิน
ครับผม
ไม่แต่แฟชั่นเซ็ตรีบไปทำงานแต่ทุกคนก็คือชุดจัดเต็มอยู่นะ
เออ
ครับผม
เออเราใส่ทันกันใช่ไหม
อ๋อ
อะไรนะครับ
เราใส่ทันกันใช่ไหมชุดเนี่ยเพราะว่าแบบว่าเป็นอะไรนะ
ทันครับ
คอนเซ็ปต์แบบว่าเร่งรีบไปทำงาน
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ถูกไหม
ทำงาน
ใช่
ก็คือคว้าอะไรได้คว้าใส่เลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
หล่ออยู่แล้ว
เพื่อความรวดเร็ว
ใส่อะไรก็หล่อ
จริงๆแต่ว่าถ้ากิตตินมาด้วยนี่ได้ขึ้นไปยืนเต้นกับ ATLAS ข้างบนด้วยกันนะ
เอ
จริง
อ
ปีนขึ้นไปครับ
ขึ้นไปเปลี่ยนกัน
ระหว่างการ perform ตอนเป็น T-Pop กับการ perform การเดินแบบไหนยากกว่ากันสำหรับ PERSES
โอ้ ยากคนละแบบครับ
จริงครับ
แบบนี้ด้วยความที่มันแบบว่ามี character ด้วยแล้วเรา บวกกับความที่พวกเราเป็นคนที่ไม่ค่อยนิ่งอยู่แล้วเนี่ยเวลาเดินมัน
เออ
อันนี้มันต้องเดินแบบ
ต้องนิดนึง
ต้องคิดหน้าให้แบบว่า
ต้อง คลิปหน้า
หล่อทุกช็อตที่เขาถ่ายมา
ใช่
หมายความว่าจากก็คือหล่ออยู่แล้วก็คือต้องหล่อยิ่งขึ้น
ครับผมประมาณนั้น
อ่ะแต่พี่เมย์น่าจะ
ที่เดน่าจะนิ่งได้ง่ายสุด
ยังแบบ
ก็ยังตื่นเต้นอยู่ครับตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เดินแต่ก็สนุกนะเป็นอีก way หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออ มันเป็นอีก ประสบการณ์หนึ่งที่เราชอบแล้วกันครับผม
มักกี้เป็นไงบ้างมักกี้เป็นไงบ้าง
โอ้ยผมก็จริงๆอันนี้น่าจะเป็นอันแรกๆเลยมั้งครับที่ผมได้แบบว่ามาร่วมเดินแบบจริงจังขนาดนี้ก็ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็แบบคือมันมีแบบทั้งคนร่วมงานเองแล้วก็คนที่มาเดินอยู่ข้างหลังเวทีคือทุกคนเป็นแบบ
เออ
professional กันหมดเลยว่าตื่นเต้น
เออ
แต่ลุคปักกิ้งวันนี้ก็คือสวยเลยนะคะมีปกมีกาก
อ๋อใช่ครับเขาบอกว่าอยากได้สดๆอะไรอย่างเงี้ย
สดสดนะสดนะ
ก็นิดหน่อยครับ
อ่ะพี่ปา
ครับ
สนุกไหม
ก็ สนุกครับเป็นอะไรใหม่ๆที่ ได้ทำเพราะว่าปกติเราก็จะไม่ค่อยได้มาเดินรันเวย์อย่างนี้
เออ
สักเท่าไหร่ครับก็ รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับที่ได้มาร่วมงานกับทางที่นี่ครับแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้แบบ ได้เจอเพื่อนๆหลายๆคนครับในวงการแล้วเราได้คุยกันได้แบบ ได้ moment สนุกๆด้วยกันครับในวันนี้ครับ
โอเคอะถ้าเกิดว่าถามคำว่าแฟชั่นสำหรับของแต่ละคนเนาะหมายถึงอะไรกันบ้าง
แฟชั่น
พี่เมย์ก่อนก็ได้ครับ
ใช่
ผมว่าเนาะ
พี่เมย์ก่อน
แฟชั่นผมว่าเป็นความ มั่นใจแล้วกันอะไรที่เราใส่แล้วเรารู้สึกว่าเรามั่นใจอันนั้นก็เป็นแฟชั่นของเราครับ
เออ
ของผมแฟชั่นของผมคือการลองผิดลองถูกครับเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาแบบผมลองหาสไตล์ ของตัวเองมาตลอดแล้วก็รู้สึกว่า แต่ละอันมันก็มีสไตล์มีความแบบความเหมาะสมของมันอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่ามัน คือความ freedom ความสนุกด้วย
ของผมคิดว่าน่าจะเป็น พ่วงกับคำว่าเทรนด์อะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนแบบเราจะได้ยินสองคำนี้คู่กันตลอดเลยเวลาสมมติมีอะไรมาใหม่ๆก็จะเป็นแบบเทรนด์แฟชั่นอันนี้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เหมือนแบบเป็น กลุ่มกลุ่มหนึ่งของแบบเสื้อผ้าบางชนิดหรือว่าแบบสิ่งที่คนหลายๆคนชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เรียกว่าเป็นแฟชั่นได้
ของผมก็ความเป็นตัวเองครับ เพราะว่า เราจะดึงความเอกลักษณ์ของตัวเองออกมาจากผ่านแฟชั่นที่เราใส่ในวันนั้นครับ
ครับผม
เอามาถึง งานของ PERSES บ้าง
ครับ
ซิงเกิลใหม่นี้มาแรงมากกันหยอกหยอก
ครับผมเป็นหยอกๆครับ
อ๋อ
เป็นไงว่างกับความกระแสแรงของเพลงนี้ของซิงเกิลนี้
ครับก็ก่อนอื่นเลยก็กราบขอบคุณแฟนคลับ ที่แบบช่วยกันปั่นปั่นวิวแล้วก็ตอนนี้ล้านวิวแล้ว
ใช
แล้วก่็ช่วยกันเล่น challenge ต่างๆด้วยอะไร
ใช่ใช่ครับ
เห็นว่าแฟนๆคลับทุกคนชอบพวกเราก็ happy ครับ
ใช่แล้วพี่จังก็ไปทำ challenge กับเพื่อนๆ T-Pop เยอะมาก
ใช่แล้วผมเจอใครผมจับทำ challenge หมดเลยครับ
ใช่
จริงๆมันยากไหมกับการเพลงนี้สำหรับ PERSES สำหรับ PERSES
เพลงนี้ใช่ไหมครับ
เออมัน
จริงๆเพลงนี้ผมว่ามันจะมีความยากที่เหมือนก่อนหน้านี้แล้วพวกเราจะแบบว่าค่อนข้างมีท่าเต้นที่แบบแข็งแรงแข็งแรงแล้วก็จะเป็นอีก feel หนึ่งอย่างวันฉ่ำล่าสุดก็จะเป็น
เออ
feel แบบเซ็กซี่เซ็กซี่
นี่เออ
featuring กับพิกซี่อะไรอย่างเงี้ยก็พอมาเป็นเม้นหยอกหยอกมันก็จะมีความแบบว่าต้อง drop energy ลงให้เรายังดูแบบดูเป็นแบบหนุ่มขี้เล่นแต่ก็มีความเก่งมีความลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นอีกโจทย์หนึ่งเหมือนกันครับ
สามหยอก
ผมคิดว่า
หยอกบ่อยไหมเราอ่ะ
หยอกบ่อยไหมครับ
หยอกบ่อยไหม
ไม่บ่อยครับเพราะว่าหยอกไม่เก่งครับเอ
เออ เออ
อ ที่จริงเพลงนี้รู้สึกว่า ความท้าทายเนี่ยเป็นแบบ feeling ครับแล้วก็ character ในเพลงเพราะด้วยความที่อย่างที่ปักกี้บอกเพลงนี้มันจะแบบ soft ๆลงมาอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องใช้ feeling ของเราแบบมีความขี้เล่นหยอกๆผ่านกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็
คอนเซ็ปต์มาจากไหนอะพี่นี่
คอนเซปต์นะฮะ
เออสำหรับเม้นหยอกหยอก
จริงๆเหมือนจะมาจากไอเดียพี่ปนดไหม
ใช่ใช่ใช่
พี่ปนดเขามาถามว่าแบบเด็กสมัยนี้เขาแบบจีบกันยังไง
เออ เออ
แล้วเราเลยก็ตอบไปบอกว่าเราอาจจะแบบจีบกันทางแบบโซเชียลมีเดียทางแบบ DM คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยโอ้
พี่เนเคยหยอกใครไหมคะ
อุ้ยอาจจะหยอกแค่เพื่อนๆนะผมเพื่อนๆในวงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอยากไปปั่นๆเขาในคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ หยอกบ่อยเคยหยอกไหม
ถ้าโดนหยอกจะหยอกกลับหรือจะตั้งรับ
หยอกมา
เออ
ผมจะ appreciate ครับ
คุณเก่งมาก
ผมบอก ผมขอบเก่งมากๆ ขอบคุณทุกความครีเอทีฟที่ส่งมาให้ครับ
ส่วนใหญ่เราเจอบ่อยนะครับแบบแฟนคลับชอบมาหยอก
อ่า
เวลาไปงานเขาจะมีแบบเขียนแบบป้ายเป็นกระดาษอย่างเงี้ยครับเขาจะให้เราอ่านอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบ feel น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยัง โอ้ยคิดได้ไงเนี่ยน่ารักนะเนี่ย
พี่จังโดนบ่อยไหมฮะน่าเราน่าจะเดินเยอะสุด
ของโอ้
ช่วงนี้
ของผมคิดว่าแฟนคลับทุกคนแบบว่าค่อนข้างหัวไว
เออ
แล้วก็มีความรู้ด้านภาษาเยอะเขาก็จะหาแบบว่าคำอะไรต่างๆมาหยอกผมเยอะมาก
คำหยอกที่คิดว่าไม่น่าจะเจออะไรแบบนี้มีมั้งไหม
ตอนแรกอะผมแบบว่า ตอนแรกผมงงอันนึงเพราะว่าผมบอกเขาบอกว่าติดต่องานอันนั้นแต่มันประมาณสักพักแล้วแหละตอนนั้นตอนแรกที่เจอครั้งแรกคือแบบติดต่องานอะไรวะแบบทำไมถึงไม่ทักพี่ป๋องไป
อ่า อ่า
แล้วก็เข้าไปดูอ๋องานแต่ง
เออแต่สิ่งที่ไม่หยอกที่ไม่อยากรู้ก็คือพี่จังติดใจอะไรน้องเอเอขนาดนั้น
<laughs> น้องเอเอเหรอ
เออ
ผมว่า สายตาน้องกับแบบว่าคือตอนที่ผมไปดูคอนเสิร์ต BUS ครั้งแรกผมรู้สึกว่าน้องคนนี้แบบ มันน่ารักจังเลยอ่ะมันแบบมันสดใสมากนี่มันแบบอะไรเนี่ยไอ้ลูกใสๆลูกนี้คืออะไรเนี่ยมันแบบน่ารักมาก
เออ เป็นลูกใสๆก็เลยอยากจะรับเป็นลูก
ใช่ แล้วก็ เอ็นดูแล้วแต่น้องครับแล้วแต่น้องครับผม
เออแต่พี่แทนเขาก็ไม่ยอมนะ
น้องน้องเขาไม่ยอมใช่ไหมฮะ
แทนก็ไม่ยอมนะแทนอ่ะ
เรื่องของแท็นะฮะ <laughs> เรื่องของแท็
เออก็สู้ก็สู้
เรา
<laughs> สู้อยู่แล้ว
จะชิงจะชิง
สู้ไหมเราสู้ไหม
ให้ภาพมันฟ้อง
อ่า ให้มันรู้กันไปว่าเขาจะรับใคร
<laughs> ล้อเล่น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 
เออยังไงก็ต้องมีพ่อจักรอยู่ในนั้นถูกไหม
ครับผมก็ถ้าน้องเอเอยินยอมก็จะยินดีเป็นป้าป่าครับผม
อ่าอ่ะ
ปากี้ระหว่างถูกหยอกกับหยอกเขาเนี่ยมากกว่ากัน
ถูกหยอกกับหยอกเขาเหรอครับ ชอบถูกหยอกครับ เพราะว่าแบบรู้สึกว่า เออเขากล้าเล่นกับเราอะไรเงี้ยจะได้รู้ว่าเล่นได้หรือเปล่าอะไร
อ่า
ชอบถูกใครหยอก
หยอกชอบถูกใครหยอก
อะไรนะครับ
ชอบถูกใครหยอก
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนในวงอะครับ
<laughs> ในวงเจอบ่อยไหมในวงเจอ
ไม่ได้หรอ
อะไรนะครับ
บ่อยไหมเจอหยอก
เออ
ไม่
บ่อยไหมในวงอ่ะ
ค่อนข้างบ่อยมากเลยนะครับแล้วก็เป็นคนอื่นบ้างก็ได้ในวงก็
เออ เออ
ได้
กฤตินหยอกเก่งไหม
อุ้ย
กิตตินหยอกคนนี้กับคนนี้เก่งมากนี่หยอกหยอก
นี้ เออ
ไม่น่าหยอกนะ
อ่า
น่าจะแกล้งมากกว่าไม่ได้หยอก
เออ
อ่ะแล้วโซ
ถามถึงความฮอตของจังหน่อย
อะไรนะครับ
จะหยุดกี่โมง
ความอะไรนะ
ความฮอตของเรามันจะหยุดกี่โมง
โอ้ยพี่ ผมก็
เออ
appreciate ครับ
ขวัญใจเมียชาวบ้านก็ไม่หยุดเลย
<laughs> ครับผม
ไปตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็ ขอบคุณครับที่อย่างที่ผมเคยบอกครับผม
เออ
ก็เป็นเกียรติมากๆที่ให้เป็นส่วนหนึ่งครอบครัวใครหลายๆคนนะครับ
กับแฟชั่นเซ็ตล่าสุดเป็นไงฮะที่ภาพที่ปล่อยออกมา
<laughs> ของทาง MINT Magazine ใช่ไหมครับ
เออ
โอ้ยภาพสวยมากแบบว่าทางพี่ก้องแล้วก็ทางทีมมิ้นท์แบบถ่ายมาสุดยอด
เออ
มากๆ
เราเตรียมตัวนานไหมมากล้ามสวยเชียวนะ
เราเก็บตัวประมาณ
<laughs>
2 เดือนครับผม2เดือนครึ่ง 2 เดือนครึ่งใช่แล้วก็น้องๆก็จะเห็นตลอดว่าผมจะพกของไปกินแล้วก็ไม่กินนู่นไม่กินนี่เลยแล้วก็ใช่ครับฟิตเนสทุกเช้าออกกำลังกายด้วย
สองเดือนเลยเหรอเออ เออ ขออยากได้หนึ่งคำหยอกจากปักกี้
ครับ
หยอก
ผมไม่ออกพี่จังมาครับ
เออใช่เห็นภาพเขาแล้วเป็นไง
ภาพเขา
นี่นี่นี่เออ
เออ ไปไม่เป็นเลย
แป๊บนึงคิดก่อนคิดก่อน
เออ
ปกติไม่ค่อยชินไงไม่ค่อยหยอกใครไง
กะโถนหน่อย
เออ
เออ
ขออีกรอบขออีกรอบพี่จัก
กินข้าวบ้าง
ท่าอะไรนะท่าเมื่อกี้ท่า
ทำเมื่อกี้
เออได้เลยนะหยอก
เอ๊
อ่ะ
เอามันเกิดมา
และล่าสุดเนาะวันเกิดน้อง
ไปเรื่อย
ครับ
ปาล์มที่ผ่านไปเป็นยังไง
ครับ
ไงบ้าง
บ้างจ๊ะโอ้โหของขวัญแน่น
ก็เมื่อวานมีรวมพลไปครับก็ ดีใจครับเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่3แล้วที่มีการรวมพลในวันเกิดของผมที่แบบตึกแกรมมี่อะไรครับก็ เห็นแฟนๆเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆแบบเมื่อวานก็คนมาดูเยอะมากเลยครับแล้วก็ รู้สึกว่ามันเป็นพลังบวกที่ดีที่ทำให้เราแบบ ตั้งใจทำงานต่อไปต่อไปแล้วยิ่งสิ้นปีนี้มีคอนเสิร์ตด้วยก็หวังว่าทุกคนจะมาดูกันนะครับในคอนเสิร์ตสิ้นปีนี้ของเรานะครับ
ใช่ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราฝากคอนเสิร์ตใหญ่กันหน่อยดีกว่าเนาะ
เออ พฤศจิกายนี้แล้วไม่กี่เดือนแล้ว
ยินดีมากๆยินดีมากๆเลยครับผม ก็ ทุกคนครับวันที่ 22 พฤศจิกายนปีนี้นะครับผมพวกเรา PERSES จะมีคอนเสิร์ตครั้งแรกที่ Thunderdome นะครับก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดการจองบัตรการซื้อบัตรต่างๆ ได้ทาง PERSES Official นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมี merchandise ส่งมาให้ทุกคนได้เลือกชมกันด้วยนะ ครับ
ใช่แล้ว
ใช่
ฝากติดตามนะครับ
มีวันกดบัตรอยากว่าวันไหนที่เราจะได้กดบัตรกัน
ตอนนี้ยังตกลงดูฤกษ์อยู่ครับดูฤกษ์อยู่
อ๋อบอกตอนนี้ให้แฟนคลับเตรียมตังค์ได้เลย
อุ้ยแต่ว่ายังดูอยู่เลยครับยังไม่มียังไม่มียังไม่รู้ยังไม่รู้ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่เร็วๆนี้ใช่ไหมกดบัตรเนี่ย
ครับผม เร็วๆนี้
น่าจะเลย
คิดว่าใกล้ ยังไม่อยากฟันธงแต่ว่าน่าจะแถวๆนี้แหละครับ
หาวันที่ดีที่สุดจะได้บัตรขายหมดครับ
เออ
อ่าโอ้ยเดี๋ยวเราแบบเปอร์เซ็นต์มันต้องโซเอาแล้วแหละ
โอเคขอให้ทุกคนเองขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะเอาถ่ายภาพเป็นเกิดค่ะ
เรียกด้วยเรียกด้วย อ่ะขอว่าขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม